สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เด็กๆรุมกันใหญ่เลย มาแล้วค่ะวันนี้ เด็กๆมีความสุขมากมายเลยค่ะ มีทั้งขนมแล้วก็ปลาเส้น ก่อนอื่นก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยค่ะ กราบขอบพระคุณแม่นามากๆท่านได้เมตตาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆค่ะ วันนี้แม่กิ่งก็เลยซื้อมาเยอะเลย ซื้ออาหารมาเยอะเลยค่ะหลายลังเลยแล้วก็ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียก แล้วก็ขนมให้เด็กๆด้วยค่ะ ขนมก็เยอะแยะเลยแล้วก็ขนมแล้วก็เป็นปลาในถุงเป็นปลาของแม่กำไลทองค่ะ เป็นอาหารซองแล้วก็เนี่ยค่ะแม่กิ่งแกะ อ่ะขนมเม็ดให้กินแล้วก็ปลาเส้นค่ะ เด็กๆไม่ได้กินปลาเส้นนานมากแล้วค่ะ พอดีวันนี้แม่กิ่งก็เลยซื้อปลาเส้นมาให้เด็กๆกินด้วย แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งที่ท่านได้เมตตาแม่กิ่งมาตลอดค่ะ เมตตาตั้งแต่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงแมวมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และท่านก็เมตตาสม่ำเสมอมาตลอดแม่กิ่งก็ไม่รู้จะ ขอบคุณเป็นยังไงดีก็ได้แต่ขอบคุณเนี่ยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงของครอบครัวตระกูลทองของพวกเราเพราะว่าถ้าไม่มีแม่นาช่วยเหลือแม่กิ่งก็คงไม่รู้จะทำยังไงกับแมวสี่สิบห้าชีวิตที่แม่กิ่งเลี้ยงดูแลเขาอยู่ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็งานการก็ไม่มีทำค่ะก็ได้แต่ขายของบางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้ โชคดีที่เป็นบุญของเด็กๆที่มีแม่นาเมตตา เมตตาเมตแม่นาเมตตาพวกเรามาตลอดค่ะแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ แม่นาเป็นแม่พระให้กับหลายๆบ้านเลยค่ะไม่ใช่แต่บ้านแม่กิ่งท่านเป็นแม่พระให้กับหลายๆบ้านท่านคอยช่วยเหลือคอยดูแลอยู่ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแม่นาคิดทำสิ่งใดก็ขอให้แม่นามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นบุญของเด็กๆเหมือนกันค่ะที่มีผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตา ไม่ว่าจะเป็นแม่นาหรือว่าคุณตาคุณยายหมอหรือว่าเอ่อพี่วาด พี่วาสนาหรือไม่ก็ เอฟ ซี ท่านอื่นๆที่ ได้สนับสนุนสมทบทุนกันมาค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาพวกเราครอบครัวตระกูลทอง ลำพังแม่กิ่งเองแม่กิ่งมีแต่ใจค่ะมีแต่ใจล้วนๆเลยที่ได้เลี้ยงดูเด็กๆให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเขาเต็มที่แต่กำลังเงินแม่กิ่งก็มีน้อยนิดค่ะ เพราะว่าภาระแม่กิ่งก็เยอะเนาะ ภาระเราก็เยอะอยู่เหมือนกันไหนจะค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง แล้วก็พระบ้านเองเราก็ยังต้องผ่อนอยู่ แม่กิ่งก็ต้องดิ้นรนของแม่กิ่งไปค่ะทำมาหากินของแม่กิ่งไปส่วนลูกๆถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านคอยช่วยเหลือ แม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ เวลาที่อาหารลูกๆใกล้จะหมดแม่กิ่งก็เครียดละ จะทำยังไงดี ครั้นจะไม่ให้พวกเขากินก็สงสารเพราะพวกเขาเคยกินค่ะ พวกเขาเคยกินก็สงสารพวกเขา เนี่ยค่ะได้แม่นาได้แม่นาท่านคอยเมตตาอยู่ทุกเดือนทุกเดือน เดือนละสองครั้งด้วยนะคะสองสามครั้งที่เมตตาแม่นาเมตตามาแม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ เป็นบุญของแม่กิ่งแล้วก็ของลูกๆตระกูลทองที่ท่านได้มาช่วยเหลือ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ขอให้แม่นามีแต่ความเจริญเจริญค่ะท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่ได้คอยเมตตา บางท่านก็อาจจะเมตตาอาหารบางท่านก็เมตตาของเล่นเด็กๆหรือของใช้เด็กๆในบ้านค่ะ อย่างเช่นคุณตาคุณยายหมอแล้วก็คุณหนาคุณเบิร์ตแล้วก็พี่วัฒนา หรือท่านอื่นๆที่ได้สมทบมาคนละเล็กคนละน้อยค่ะแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน หรือไม่แม้กระทั่งเวลาที่เด็กๆไปหาหมอ ไปหาหมอไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือว่าทำหมันค่ะ ถ้าไม่ได้ทุกๆท่านคอยเมตตามาแม่กิ่งก็คงจะแย่มากๆแย่แน่ๆเลยค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้ทุกๆท่านที่ได้เมตตามาไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนๆก็ตามก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญกุศลที่แม่กิ่งได้ทำมาหรือว่าบุญกุศลที่เด็กๆเขามีกันก็ขอให้เกื้อหนุนให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน มีแต่ความเจริญเจริญค่ะ แต่ละคนแต่ละคน เด็กน้อยเพิ่งจะเคยกินปลาเส้นครั้งแรกนะคะ กินเป็นหมดทุกอย่างแต่โดยเฉพาะสตูลของเราค่ะ สตูลของเรา เป็นอะไรที่แบบว่ากินเก่งทุกอย่างกินเป็นทุกอย่างค่ะ อันนี้กินขนม ก้มหน้าก้มตากินคนอื่นยังมีเงยหน้าบ้างแล้วนะลูกสตูล ฮะ คนอื่นเขากินแล้วก็ยังออกไปเล่นบ้างแล้วนะแต่สตูลยังไม่ออกอีกเหรอลูก กินเก่งค่ะเขา แต่น้องก็แต่เอ่อเด็กๆบ้านแม่กิ่งกินเก่งทุกคนนะคะแต่ว่าพวกเขายังไม่ถึงกับว่าอ้วนเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กๆเขาอารมณ์ดีแล้วเขาก็เล่นกันค่ะ พวกเขาเล่นออกกำลังกายกันวิ่งกระโดดโลดเต้นกันวิ่งตรงโน้นทีตรงนี้ทีมันก็เลยทำให้เด็กๆไม่อ้วนเทอะทะค่ะ ก็ถือว่าสมส่วนทุกคนสำหรับลูกๆแม่กิ่งค่ะที่แม่กิ่งดู ไม่ถึงกับอ้วนมากไม่ถึงกับผอมมากค่ะแต่ละคนก็สมส่วนของเขาในวัยของเขา ก็เนี่ยค่ะก็พวกเขาก็ออกกำลังกายกันด้วยแล้วก็ เหมือนกับสุขภาพจิตดีก็อะไรก็ดีไปหมดค่ะระบบขับถ่ายทุกอย่างพวกเขาก็ดีไปหมดมันก็เลยทำให้พวกเขาไม่ไม่อ้วนจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาไปให้เด็กๆหลังบ้านกินด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่มีแต่ในบ้านได้กิน เด็กๆหลังบ้านก็ได้กินเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงเด็กหลังบ้านนะคะ เพราะว่าบางทีแม่กิ่งถ่ายคลิปลงแต่ของเด็กในบ้านเดี๋ยว เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะห่วงเด็กหลังบ้านเหมือนกันว่าแล้วเด็กหลังบ้านได้กินไหม แม่กิ่งรักลูกเท่ากันหมดค่ะ ถึงแม้พวกเขาจะแยกโซนหลังบ้านในบ้านแต่ว่าแม่กิ่งก็รักพวกเขาทุกคนเหมือนกันและยิ่งเด็กหลังบ้านก็ ก็รักมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าพวกเขาเป็นแมวรุ่นแรกๆของแม่กิ่งซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ ความรักความรักความอบอุ่นไม่ต้องห่วงค่ะเด็กหลังบ้านแม่กิ่งจะ กอดเขาตลอดแล้วพวกเขาก็จะอ้อนแม่กิ่งตลอดอ้อนกันเก่งมาก กอดเขาแล้วก็หวีขนให้เขาตลอดค่ะ เด็กในบ้านยังไม่ค่อยได้หวีขนกันนะคะแต่มีเด็กหลังเอ้ยเด็กในบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้หวีแต่เด็กหลังบ้านของเราจะได้หวีผมกันตลอดค่ะ เพราะว่ากลุ่มนั้นเขาจะชอบกันแม่กิ่งก็จะทำให้ลูกๆทุกคนค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าดูแววแล้วท่าทางสตูลกับพี่ๆน้องๆจะกินกันอีกนานค่ะ คนสวยของเรานั่งกินมุมโน้นทีมุมนี้ทีค่ะ เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆของเด็กๆแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบคุณแม่นาอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณที่แม่แม่นาคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยเมตตาพวกเรา ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ